สวัสดีครับทุกคน จ้า วุ่นวายสตอรี่ Channel นะจ๊ะ ทุกคนดูนี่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 ดูมันเบิ่งกันนี่อันนี้เขาเป็นรถตู้ใหม่ของช่อง เป็นสมาชิกใหม่ของช่องกูบอกอยู่ข้ามเบียร์ลานรอบแหละเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้มาเป็นรถตู้ของช่องของเราแต่ว่าก่อนอื่นที่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคือเวลาที่น้องหมาไปอาบน้ำ คิวพ่อลูกหนูทำไมหนูต้องมาแย่งพูดอะไรขนาดนี้
เบื้องหน้ามันเปื้อนเบิดล่ะ
เออทำไมหนูต้องมาแย่งโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ทำไมหนูต้องมาแย่งพูดอ่ะ ฮะเวลาที่เราต้องพาน้องหมาไปอาบน้ำไปตัดขนโอ๊ยหรือเดินทางไกลคือมันคือมันลำบากมากทุกคนมันเอียงกระดอกกระเดี่ยคือมันเอียงกระดอกกระเดี่ยแท้มันลำบากมากตอนนี้เราก็เลยจะต้องมีรถตู้ประจำช่องของเราเพื่อใช้ในการขนหมาและนี่คือสมาชิกใหม่ของเรา ไปทางไหนมากไปทางไหนมากไปทางไหนมากสมาชิกใหม่ของเราเป็นรถตู้แบบคลาสสิกกันนะแต่ว่าเขามีความคิดว่ามันเขาสิมารีวิวรถตู้แล้วก็ที่ก่อนที่เขาสิออกไปเฮ็ดสีเฮ็ดหยังเฮ็ดลวดลายใหม่เขาอยากให้เบิ่งแบบเดิมๆก่อนครับพี่น้องแต่ว่าก่อนอื่นเลยเด้อ แกผู้ใดมาขี่แถวนี้ ตีสูเด้อตีสูเด้อ เขาจังไหนวะอ้วนเดี๋ยวเราจะพาดูข้างในกันมันมีความคลาสสิกมากเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนตะกองมาตะกองมา เบิ่งมัน ทำไมถึงอยากรู้อยากเห็นอะไรทุกซีนทุกทุกฉากเลยดูสิดูสิดูสิ
ไปไป
เออมันจะเห็นอะไรทุกซีนทุกฉากอะไรเนี่ยมึงกับอ้วน
อ้วนมึงเขาบ่ได้ออก
เอาอ้วนไปเปิดประตูรีวิวป่ะเนี่ย
คือว่าเปิดเปิดฟังผุนวะ
ฟังผมมันเปิดบ่ได้กูลองแล้วมันห่าง
ยะ
เฮ้ยสวยสิขึ้นนะสวยสิไปรีวิวให้มาสวยสิไปรีวิวให้กูจะไปรีวิวให้ได้ อันนี้อันนี้อันนี้เป็นภายในรถตู้ข้างหน้านะคุณข้างหน้าเราจะไม่ค่อยมีไฮไลท์เท่าไหร่นะคะเป็นแบบ classic car นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหลังอีกทีนึงเห็นไหมข้างหน้าจะเป็นประมาณนี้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  นี่อันนี้จะเป็นส่วนของคนขับแล้วก็จะมีกระจกกั้น นี่นะครับจะเป็นกระจกกั้นแบบนี้ อันนี้ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหลังดีกว่า มึงเด้อ ดูนะ นับแล้วเปิดพร้อมกันนะหนึ่งสอง
แค่แค่
รถตู้ใหม่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวเปิดกระจกให้
เฮ้ยอีสวยก็ดังน่ะ น่ารักใช่ปะ
ก็คือแต่สวย เหมือนไหม แต่มันไม่มีแอร์เหรอมันไม่มีแอร์ป่ะบ้าน
มี
แอร์อ๋อแอร์ธรรมศาสตร์บอกเขาเจ้าขึ้นมานี่ มึงไปใส่มานี่ คือ อ๋อมันเป็นกระจกแบบนี้แต่ว่าเออมันก็กว้างดีนะอันนี้เอาออกได้ไหม อ๋ออันนี้ออกได้เท่ากับว่า
อุ้ยเป็นหมองนอน
เออมันก็เป็นที่นอนได้เอาที่นอนขึ้นได้ เออเวลาเดินห้างไก่ไปเที่ยวสิบ้านเอาที่นอนขึ้น ปิกนิกบอกไอ้เยง เธอมารีวิวหน่อยมามารีวิวหน่อยมานี่มาข่าวช่องมาข่าวช่องมาข่าวช่องขอต้อนรับแขกรับเชิญมาข่าวช่องมานี่เออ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  อันเนี้ยคือมันเป็นรถตู้ของพี่ชายที่เขาทำเที่ยวนะครับทุกคนซึ่งตรงเนี้ย แต่ก่อนมันก็เป็นเบาะแหละแต่พี่เขามีการ renovate มีการ renovate เอาเอาเอา พี่เขามีการ renovate ในการเอาเบาะออกแล้วก็เอาที่นอนใส่นะครับทุกคนซึ่งมันก็เลยกลายเป็นโล่งๆแบบนี้แต่เนี้ยพอเราขอซื้อต่อมาเนี้ยเราก็จะเอามา renovate ต่อให้มันกลายเป็นรถตู้ของน้องหมา ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรมากพอมันเอาออกแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะต้องแค่ติดแอร์ด้านหลังนะฮะติดแอร์แล้วเวลาเดินทางไกลอย่างเงี้ยก็แค่ให้หมา อยู่ได้สบายๆไม่ร้อนเท่านั้นก็คือซื้อมาเพื่อหมาแหละถามว่ามูลค่ารถตู้มูลค่ารถตู้ <laughs> มูลค่ารถตู้นี้เท่าไหร่หนึ่งแสนบาทซัมเดฟี่บาทแสนหนึ่งแหมซึ่ง วิ่งหามันออก อันนี้เปิดจังไดนี่
มันเปิดบ่ได้
ด้านในมันก็จะเป็นประมาณนี้ประมาณนี้นะครับทุกคนซึ่งมันจะกว้างน้องจะมีที่เล่นที่เดินที่วิ่งที่ขี้ที่เยี่ยวแต่ว่าก็ไม่ควรขี้ควรเยี่ยวบนรถนะฮะก็จะประมาณนี้เลย ชอบไหมลูกชอบไหมชอบไหมแต่ข้างหลังมันเปิดได้ เปิดได้สิรถตู้ยังเปิดข้างหลังบ่ได้วะ
มันเปิดข้างหลังได้อยู่แต่มันเปิดกระจกบ่ได้
ข้างหลังแม่เปิดจังไหน
ต้องเปิดจากข้างนอกว่าแม่นบ่
วิธีการสั่งงานด้วยระบบเสียงคือไอ้เยงเปิด เปิดเปิด
โคตรกาก
ส่วนส่วนคาเฟ่ยายยงเออนี่มันจะเป็นแบบนี้โอ้มันคลาสสิกเด้อรถตู้รถตู้ช่อง
เอาไปออกฟิล์มมันนางเมียมันอย่างอยู่นี่
กูถามบอกว่าไอ้เอง
ไป
ไอ้เองบอกว่าสั่งการด้วยเสียงเนาะเปิดเนาะตึงตึงเปิดกระบอก เออมันเป็นระบบไฮดรอลิกและนี่คือรีวิวคร่าวๆนะเดี๋ยวเดี๋ยว อี พี หน้า อี พี ต่อไปเราจะมีการรีวิวมีการปรับโฉมมีการพาน้องหมาไปใช้งานจริงรอติดตามชมได้เลยนะจ๊ะทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย พอแล้ว